วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่อาจจะดูเทคนิคมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันซ่อนอยู่ในชามอาหารของสัตว์เลี้ยงเรานี่เอง
ค่ะ
คือเรื่องของค่าที่เรียกว่า Moisture Activity หรือ aw ครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความชื้นธรรมดาธรรมดา
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นตัวกำหนดชะตาของอาหารเลยก็ว่าได้ ทั้งความปลอดภัย อายุการเก็บรักษา
เหมือนเป็นผู้กำกับหลังฉากเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันเป็นสงครามเงียบๆ ระหว่างผู้ผลิตกับพวกจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ และค่า aw เนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย
โอ้โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่าที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน
ได้เลยค่ะ
คือไอ้คำว่า moisture activity เนี่ยครับ มันต่างจากคำว่าความชื้นที่เราคุ้นๆกันยังไงครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ ความชื้นเนี่ยมันคือปริมาณน้ำทั้งหมดที่มีในอาหาร
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเงินทั้งหมดในบัญชีธนาคารเรา แต่ว่าค่า aw เนี่ยมันคือเอ่อน้ำอิสระค่ะ
น้ำอิสระ
ค่ะ มันคือส่วนที่เป็นเหมือนเงินสดในกระเป๋าที่พวกจุลินทรีย์ แบคทีเรีย หรือเชื้อราสามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีเพื่อเติบโตนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยภาพชัดมากครับ แสดงว่าอาหารบางอย่างอาจจะดูชื้นๆ แต่ถ้าไม่มีเงินสดหรือน้ำอิสระเนี่ย
ใช่ค่ะ
จุลินทรีย์ก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนในข้อมูลที่บอกว่าอาหารสุนัขแบบกึ่งชื้น ที่ชื้นตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ค่า aw กลับต่ำมาก
ต่ำแค่ ศูนย์จุดหกห้า เองค่ะ
ก็เพราะน้ำส่วนใหญ่มันเหมือนโดนล็อกไว้หมดแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และจุดนี้แหละค่ะที่มันจะนำเราไปสู่เอ่อโซนอันตราย
โซนอันตราย
ค่ะ คือถ้าค่า aw มันสูง ก็เหมือนเราเปิดบ้านจัดปาร์ตี้ให้เชื้อโรคเลย โดยทั่วไปนะคะ ถ้าค่า aw สูงกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ย
ครับ
ถือเป็นโซนสีแดงเข้มเลย เป็นสภาวะที่แบคทีเรียตัวร้ายอย่างอีโคไลหรือแซลโมเนลลาจะชอบมาก
โอ้โห นี่มันระดับเดียวกับพวกเนื้อสดเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ อาหารสดหรืออาหารกระป๋องที่ยังไม่ได้ฆ่าเชื้อก็จะมีค่า aw ระดับนี้
เข้าใจแล้ว แสดงว่าที่อาหารเม็ดของน้องหมาที่บ้าน มันเก็บได้เป็นปีๆ ก็เพราะค่า aw มันต่ำมาก
ต่ำกว่า ศูนย์จุดหกศูนย์ ค่ะ ซึ่งแทบจะเป็นเหมือนทะเลทรายสำหรับจุลินทรีย์เลย
ๆ ส่วนอาหารเปียกในกระป๋องที่ค่า aw สูงๆ ก็เลยต้องผ่านการฆ่าเชื้อแล้วก็ซีลอย่างดี ครับว่าในโรงงานจริงๆ เนี่ยเขามีอาวุธอะไรในมือบ้างครับ ที่จะใช้จัดการกับค่าน้ำอิสระพวกนี้
หลักๆ จะมี สอง วิธีค่ะ วิธีแรกคือการดึงน้ำออกไปตรงๆ เลย ก็คือการอบแห้ง
การอบแห้ง
ค่ะ ซึ่งก็มีตั้งแต่การใช้ลมร้อนธรรมดา ซึ่งประหยัด แต่ก็อาจจะทำลายวิตามินบางอย่างไปบ้าง
ครับ
ไปจนถึงเทคโนโลยีอย่าง freeze drying หรือการทำแห้งเยือกแข็ง อันนี้จะรักษาสารอาหารได้ดีที่สุด แต่ต้นทุนก็จะสูงกว่ากัน ห้าถึงแปด เท่าเลย
เหมาะกับของพรีเมียมไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนวิธีที่ สอง คือการใช้สารที่เรียกว่า humectants
Humectants
ค่ะ มันเป็นสารที่เข้าไปช่วยจับหรือล็อกน้ำอิสระเอาไว้ไม่ให้จุลินทรีย์เอาไปใช้ได้ ใช้ในพวกอาหารกึ่งชื้น อย่างเช่นกลีเซอรีนหรือโพรพิลีนไกลคอล
โพรพิลีนไกลคอลชื่อนี้คุ้นๆนะครับ
ค่ะ ตัวนี้ประสิทธิภาพสูงราคาไม่แพง แต่ว่ามีข้อควรระวังที่สำคัญมากเลยนะคะ คือห้ามใช้ในอาหารแมวเด็ดขาด
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่ายังไงครับ ห้ามใช้ในอาหารแมว
เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อเซลล์เม็ดเลือดแดงของน้องแมวได้ค่ะ
โห นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเนี่ย คือส่วนผสมที่ปลอดภัยกับสุนัข อาจจะอันตรายถึงชีวิตสำหรับแมวได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นรายละเอียดที่ผู้ผลิตต้องใส่ใจมาก ๆ เลย
ฟังดูแล้วการลงทุนมันก็คงจะสูงน่าดู ทั้งเครื่องมือทั้งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วในเชิงธุรกิจล่ะครับ มันคุ้มค่าแค่ไหน
คุ้มค่ามหาศาลเลยค่ะ การควบคุม อาร์ โอ ดี ได้ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การป้องกันปัญหานะคะ แต่เป็นการสร้างโอกาสด้วย
ป้องกันยังไงครับ
ในแง่การป้องกันนะคะ ข้อมูลชี้ว่ามันช่วยลดอัตราของเสียจากเชื้อราได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โหเยอะมาก
แล้วก็ลดการเคลมสินค้าคืนได้ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ก็คือลดต้นทุนที่มองไม่เห็นไปได้เยอะมาก แล้วในแง่ของโอกาสล่ะครับ
ก็คือการที่เรามีเทคโนโลยีอย่าง freeze drying เนี่ยทำให้เราสามารถผลิตสินค้ากลุ่มพรีเมียมได้
ครับ
อย่างพวกขนม freeze dry ซึ่งเป็นตลาดที่เติบโตสูงมาก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลย
โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อลูกค้ามั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัย อัตราการซื้อซ้ำจะจะเพิ่มขึ้นได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เป็นการสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งในระยะยาว
สรุปก็คือการควบคุม Moisture Activity มันเป็นมากกว่าเรื่องทางเทคนิค แต่เป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่ทรงพลังมาก ช่วยทั้งลดความเสี่ยง เพิ่มมูลค่า
และสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดไว้นะคะ
ครับ
ในยุคที่เจ้าของอย่างเราๆเนี่ยใส่ใจสุขภาพสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น มีความรู้มากขึ้น เป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย พวกเขาจะเริ่มพลิกดูฉลากเพื่อมองหาป้ายควบคุมค่า aw
เหมือนกับที่ทุกวันนี้เรามองหาคำว่า grain free หรือ organic
ใช่เลยค่ะ และถ้าวันนั้นมาถึงจริง ๆ ภูมิทัศน์ของตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงจะเปลี่ยนไปแค่ไหนคะ